ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะอธิบายเกี่ยวกับ กล่องใส่เอกสารแนวตั้งนะครับ แบบพับได้นะครับผมจะย้ำว่าอันนี้เป็นแบบพับได้นะครับ คือเวลาเราขายเนี่ย นะครับ มันก็จะประหยัดค่าส่งเพราะว่ามันพับอยู่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเวลาลูกค้าใช้นะครับ ก็ต้องซื้อไปอย่างนี้แล้วก็ไปพับกับกลางออกนะครับ มันก็จะมีวิธีบรรยายวิธีอธิบายอยู่ตรงนี้นะครับ คือพับออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ คือเราให้เรากางออกนะครับ แล้วก็พับได้นะครับ บางซ้อนๆได้ นะครับ ก็ เราเรียกว่ากล่องใส่เอกสารแบบพับได้แบบ 1 ช่อง นะครับ แล้วก็เป็นกล่องที่มีความหนา นะครับ มันดีตรงที่ว่าเวลาลูกค้า ใช้จบแล้วเนี่ยก็พับเก็บได้นะครับ คือเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ เพราะมีขนาดเล็กแล้วก็ สะดวกในการขนส่งนะครับ ยี่ห้อสกิลิโอ นะครับ ก็สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ มี 3 สีนะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ